สวัสดีค่ะ ประเทศไทยเองค่ะ ดอกไม้ของเราคือ ราชพฤกษ์หรือที่หลายคนเรียกว่า ดอกคูณ สีเหลืองสดใสเปรียบเหมือนความรุ่งเรือง และเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีของคนไทยค่ะ
こんにちは ญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนคงรู้จักเราจากซากุระใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วเรายังมีดอกเก๊กฮวย ที่เป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิด้วยนะ สองความงามในหนึ่งเดียวเลย
你好 จากประเทศจีนค่ะ ดอกไม้ที่สื่อถึงจิตวิญญาณของเราคือ ดอกเหมย Plum Blossom ค่ะ การบานท้าลมหนาว คือสัญลักษณ์ของความทรหดและความหวังที่ไม่เคยยอมแพ้
G'day mate ออสเตรเลียเอง แสงอาทิตย์ที่สดใสพรุ่งนี้คือโกลเดนวัตเทิลของเราเอง สีเขียวกับสีทองของมัน ก็คือสีประจำชาติของเราเลยนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน และจิตวิญญาณของชาวออสซี่ที่แท้เลยล่ะ
Hello there จากแคนาดาค่ะ ถึงสัญลักษณ์ของเราจะไม่ใช่ดอกไม้ แต่ใบเมเปิลหรือ Maple Leaf ก็คือหัวใจและธรรมชาติที่สวยงามของพวกเราเลยนะ
ฮัลโหลเนเธอร์แลนด์ค่ะ พูดถึงเราก็ต้องนึกถึงดอกไม้ชนิดนี้ ทิวลิป สีสันสดใสที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเหมือนประเทศของเราเลยค่ะ
Bonjour ฝรั่งเศสค่ะ ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์ของเราคือ ดอกไอริส หรือที่หลายคนรู้จักในนามเฟลอร์เดอลีส์งดงามและสูงค่าใช่ไหมล่ะคะ Привет จากรัสเซียค่ะ แม้เราจะขึ้นชื่อเรื่องความหนาว แต่หัวใจของเราอบอุ่นเหมือนทุ่งดอกคาโมมายล์ในฤดูร้อน มันคือสัญลักษณ์ของความเรียบง่ายและอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของเราค่ะ
Greetings จากอังกฤษค่ะ ดอกไม้ของเราไม่ใช่กุหลาบธรรมดา แต่คือกุหลาบทิวดอร์ การรวมกันของกุหลาบแดงและขาว สัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดสงคราม และความเป็นปึกแผ่นของเราค่ะ
Namaste อินเดียค่ะ ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเราคือดอกบัว โลตัส สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ การหลุดพ้น และความงามที่เกิดจากโคลนตม เหมือนจิตวิญญาณที่สวยงามของเราค่ะ